สวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องนะคะทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะเจ๊น้ำพารวยทีเด็ดหวยเนาะนะคะฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะนะมีเพจนี้เพจเดียวเนาะหรือใครขี้เกียจคิดนะคะก็มีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีนะคะ ก่อนอื่นก่อนใช้นะคะ test ก่อน 3-4 รอบนะคะบอกไปแล้วนะคะทุกคลิปเลยนะคะสูตรนี้ไม่เข้าสูตรหน้ามีนะคะ แต่ละรอบแต่ละวันนะคะสูตรไหนดีนะคะน้ำเล่นเองแล้วมันเข้าดีน้ำก็จะนำมา test ให้พี่ๆดูเอาไปลองใช้ดูนะคะเนาะไม่มีสูตรไหนเดินดีเดินยาวเดินตายตัวนะคะต้องลองต้องใช้กันก่อนนะคะวันนี้ก็มากับสูตรพิกัดล่างอีกแล้ว นะคะมันเข้าดีก็เลยนำมาบอกเนาะนะคะรอบที่น้ำจะนำมา test นะคะก็คือรอบที่78นะคะผลที่น้ำใช้นะคะก็คือค่ายทองค่ายไลท์นะคะนั่นเองเนาะนะคะรอบที่78นะคะนั่นก็คือ519นะคะ04เนาะ เราจะทำยังไงนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะพี่ๆนั่นก็คือการใช้นะคะ2ตัวนี้มาบวกกันนะคะ2ตัวนี้บวกกันก่อน เนาะ1บวก9นะคะเดี๋ยวทำให้ดูเลย1บวก9เนาะ เป็น10บวกกับ1คงที่ เป็น10บวกกับ1คงที่เป็น11เราก็ใช้นะคะ1 2 3เพราะพิกัดล่างมีแค่3ตัวนะคะเราจะใช้1 2 3นำไปเล่นเนาะ เรามาดู ซินะคะ รอบที่79เป็นยังไงนะคะ เข้าไหมพิกัดล่างรอบนี้เข้านะคะตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะ นะ ถัดไปนะคะ นำ2ตัวบวกกันก็คือ9บวกกับ9นะคะเป็น18เนาะ9บวกกับ9คืออะไรนะคะ10บนบวกกับ10 10บนบวกกับหน่วยบนเป็น18นะคะนำมาบวกกับ1คงที่นะคะเป็น19เรานับไปเลย9 10 11นะเรามาเล่นรอบที่80นะคะ806นะคะ61นะคะพี่ๆ80661นะคะเข้าไหมเข้านะคะถัดไปเลยนะคะพี่ๆก็คือการใช้10บนบวกกับหน่วยบนนะคะ10บนบวกกับหน่วยบน เป็น0บวก6นะคะเป็น6นะคะบวกกับ1คงที่นะคะเป็น7นะคะเรานำไปใช้เลย7 8 9นำไปเล่นรอบที่81นะคะ81นั่นก็คือผลที่ออก6 6 4 8 4เข้าไหมพี่เข้านะคะ เข้านะคะ ถัดไปนะคะ เหมือนเดิม10บนบวกกับหน่วยบน6บวก4นะ6บวก4เป็น10เนาะ10เท่ากับ10บวกกับ1คงที่เป็น11 11เป็น1 2 3พี่ๆเรามาดู82 82เป็นยังไง3 1 0 9 1เข้าไหมเข้านะคะ ถัดไปนะคะ เหมือนเดิม10บนบวกกับหน่วยบนนะคะเป็น1บวกกับ1คงที่เป็น2เนาะบวกกับ1คงที่มันแล้วนะคะเป็น2เป็น3เป็น4นะคะเรามาดูรอบที่83ผลที่ออกคือ258นะพี่ๆ258นะคะ258 30เข้าไหมคะ เข้านะคะ3เข้าเนาะถัดไปนะคะ5บวก8นะพี่ๆ5บวก8นะ5บวก8เป็นเท่าไหร่13 13บวก1เป็น14 4 5 6นำไปเล่น3ตัวนี้นะพิกัดล่างพิกัดล่างนะคะกด2ตัวล่างนะคะ19ประตูเนาะเรามาดูรอบที่84นะคะผลที่ออกคือ906 69นะคะเข้าไหมเข้านะคะ ถัดไปเหมือนเดิมนะคะ10บนบวกกับหน่วยบนนะคะเป็น0บวก6เป็น6นะคะบวกกับ1คงที่เป็น7นะคะ7 8 9นะคะ85นะคะ85ผลที่ออกคือ087นะคะ77นะคะเป็นไงรอบนี้โอ้โหแม่เอ้ยออกเด้งเด้งไปเลยจ้ะ เด้งเด้งไปเลยนะคะนะ ถัดไปจ้ะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะพี่ๆนะก็คือนำ8กับ7มาบวกกันนะคะ8บวก7นะคะเป็น15เนาะ8บวก7นะคะ15นะคะบวกกับ1คงที่เท่ากับ16เนาะ16นะคะ16เป็น6 7 8นะพี่ๆนำไปเล่นเนาะ6 6 7 8อ่ะเรามาดูรอบที่86 86นะคะ255นะคะ45เลยแล้วกันอ่ะ เข้าไหมคะ รอบนี้นะคะหลุดไป1รอบเลยพี่นะหลุดไป1รอบนะคะหลุดไป1รอบไม่เป็นไรนะคะก็ทดลองใช้ไปเหมือนเดิมนะคะก็คือ5บวก5เป็น10เนาะ10บวก1คงที่เป็น11นะคะ11เป็น1 2 3อ่ะเรามาดูรอบที่87นะคะ87นะคะ87ผลที่ออกคืออะไรนะคะ7 2 4เนาะ6 2รอบนี้เข้าไหมเข้านะคะ ถัดไปนะคะ2บวก4นะคะ เป็น6นะคะบวกกับ1คงที่นะคะเป็น7 7 8 9เอาเรามาดูรอบที่88 7 8 7 5 0รอบนี้เป็นไง รอบนี้ก็หลุดไปนะคะหลุดไปอีก1รอบนะคะหลุดไป1รอบไม่ถึง3รอบยังเดินต่อได้นะคะ ถึง3รอบทีไรค่อยหยุดเนาะนะคะ8บวก7นะคะเป็น15นะคะพี่ๆเนาะ15บวกกับ1คงที่เนาะ เป็น16 16เป็น6 7 8นะคะเรานำไปเล่น89นะคะ086นะคะ37นะคะรอบนี้เป็นไงเข้าไหมเข้านะคะ อ๋อนะคะถัดไปนะคะ เหมือนเดิม8บวก6เนาะ8บวก8บวก6นะคะ 8 9 10 11 12 13 14 14บวกกับ1เป็น15 15เป็น5 6 7รอบที่90เข้าไหมนะคะ709เนาะ27เข้าไหมพี่ๆเข้านะคะนะตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรนะคะพิกัดล่างล่าสุดนะคะที่น้ำใช้ดี มันเข้าดีก็เลยนำมาเทสสูตรให้พี่ๆดูเนาะนะคะส่วนใครที่เกียจคิดก็อย่างที่บอกนะคะว่ามีกลุ่มแนวทางนะคะไม่ได้มีแค่ยี่กีหวยหุ้นหวยฮานอยต่างๆนะคะทักมาขอเข้าได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้ำก็ลาไปแล้วเดี๋ยวหาสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆอีกนะคะนำไปเทสใช้ได้เลยนะคะนำไปเทสใช้กับหวยรัฐหวยรัฐบาลนะคะสูตรต่างๆฮานอยนะคะราวได้เลยนะคะลองเอาไปใช้ดูเนาะนะพี่ๆเนาะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ